ต่อผมครั้งแรกกัน สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับวาในช่องwawow story อีกครั้งนะคะ ก็คือมาเปิดคลิปกันที่รถแบบนี้เลยเพราะว่าตื่นเต้นมากๆเลยทุกคนกำลังจะไปต่อผมครั้งแรกกันนะเราจะกลายเป็นผู้หญิงผมยาวอีกครั้ง หลังจากที่เราได้ตัดสินใจหั่นผมตัวเองสั้นแล้วก็อยากจะผมยาวเฉยก็เลยตัดสินใจไปต่อผมนะคะ ก็ไปเจอกันอีกทีที่หน้าร้านเลยค่ะแล้วก็ขับรถมาถึงที่ร้านแล้วร้านเนี่ยจะอยู่แถวตรงเป็นพัฒนาการที่เกือบจะอโศกแล้วนะคะ
ร้านที่ว่ามาต่อผมนะคะก็คือร้าน The Miss Teeth Hair and Bar ค่ะ ก็จะมีพี่พนักงานยืนต้อนรับรอเราอยู่ข้างหน้าเลยค่ะ บรรยากาศร้านก็คือให้อารมณ์แบบหรูหราแล้วก็ผ่อนคลาย ก็จะมีพี่พนักงานมาให้คำปรึกษาค่ะว่าเราอยากต่อแบบไหนเพิ่มความยาวเพิ่มความหนา หรือว่าเราควรจะใช้ไซส์ไหนสีไหน ก็จะมีพี่พนักงานมาช่วยเราเลือกเนาะอย่างตอนแรกว่าก็ตัดสินใจอยากจะใช้ความยาว 20 นิ้ว แต่ว่ามันสั้นไปสรุปสุดท้ายก็เลยตัดสินใจใช้เบอร์ 27 นิ้วแทน นี่ก็คือสระผมบริการดีมากๆค่ะ คือสบายมากทุกคนไดร์ผมกันให้ผมแห้ง เราก็จะมาเริ่มการต่อผมเลยก่อนต่อนะคะ เขาก็จะมีถามเราว่าเราชอบมัดผมสูงไหมมัดผมต่ำไหมเขาจะได้คิด pattern ในการต่อผมให้เราเนาะให้เราแบบมัดผมแล้วดูเนียนที่สุด อันนี้พี่เขาก็จะแบ่งเป็น layer layer นะคะแล้วก็ต่อไปเป็นทีละชั้นทีละชั้นทีละชั้นเลยค่ะ นี่ก็คือทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว หนักขึ้นมาจากตอนผมสั้น แต่ว่าไม่ได้รู้สึกรั้งผมหรือว่าเจ็บผมเลย
ก็ทำผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือชอบมากๆเลย
นี่ก็เป็นผมหลังจากที่เราต่อมานะคะ ก็จะได้ผมประมาณนี้เลย ว่าเลือกทำที่ The Miss Teeth Hair and Bar นะคะ ที่เลือกทำที่นี่เนี่ยเพราะว่าจากที่ไปฟังรีวิวมานะคะ ผมของเขามันไม่ใช่ผมแท้นะคะ ทุกคนแต่ว่ามันสามารถทำทุกอย่างได้เหมือนผมแท้เลยค่ะ คือสามารถทั้งดัดทำสีได้หมดเลยเนาะคือเหมือนผมแท้เลยส่วนเทคนิคนะคะว่าก็เลือกเป็นแบบเทปค่ะ ที่เลือกแบบเทปเนี่ยเพราะว่าจากที่ได้ไปศึกษามาเนาะแบบเทปเนี่ยมันจะถนอมเส้นผมมากที่สุด ก็คือผมของเราอ่ะจะขาดน้อยกว่าการทำเทคนิคอื่นๆนะคะ ก็เลยเลือกเทคนิคนี้ค่ะร้านนะคะเขาก็จะมีให้เลือกสองความยาวก็คือจะมี 20 นิ้วกับ 27 นิ้วว่าเลือกแบบ 27 นิ้วนะคะ ก็คือเพราะว่าแบบผมของว่าก่อนต่อเนี่ยมันก็ไม่ได้สั้นมากขนาดนั้นน่ะเนาะตอนที่ทำ 20 นิ้วเนี่ยตอนที่เขาเทียบก็จะรู้สึกว่า 20 นิ้วมันยาวขึ้นมาเล็กน้อยจริงๆ ก็เลยเลือก 27 นิ้วค่ะ <laughs> หัววะเนี่ยใช้ทั้งหมดแพ็คครึ่งนะคะ ถ้าอยากรู้ข้อมูลต่างๆนะคะ อื่นๆก็สามารถทักไปสอบถามที่ร้านได้เลย ยังไงวันนี้ว่าไปก่อนนะคะอ้อก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะคะ บ๊ายบาย